เราจะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นขั้นๆตอนๆไปนะครับ เริ่มจากนักบินโดดขึ้น harness เราจะเห็นว่านักบินเริ่มเอนหลังไปด้านหลัง จากนั้นตัวพารามอเตอร์ก็เริ่มบิด ณ จุดนี้ท่านจะเริ่มเห็นว่านักบินเริ่มบิดอย่างรุนแรง ณ จุดนี้นักบินสูญเสียแรงผลักไปข้างหน้า เนื่องจากว่าเครื่องถูกบิดไปทางด้านซ้าย และแรงผลักบิดไปทางด้านซ้าย ไม่ใช่ไปข้างหน้า ในขณะที่ตัวเขาเริ่มบิดอย่างสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้แรงขับไปข้างหน้าถูกบิดไปทางด้านซ้าย ในขณะที่ตัวเครื่องบิดไปด้านซ้าย ร่มก็ถูกเหวี่ยงไปทางด้านขวา เพื่อลดแรงบิดนี้ท่านจะเห็นว่านักบินได้กำลังเบรก และเบรกมากเกินไป จนสุดท้ายทำให้ร่ม stall และหล่นตกสู่พื้น จะเห็นได้ว่านักบินส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องนี้หลังจากร่มของเขาเริ่มบิด และก็ไม่มีอะไรมากที่พวกเขาจะสามารถทำได้เพื่อแก้ไขสถานการณ์ คำถามก็คือว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และคำตอบนั้นก็คือ เรื่องของการแขวน G ที่ผิดพลาดนั่นเอง ลองมาดูกันนะครับว่าถ้าพารามอเตอร์และใบพัดตั้งตรงเป็นแนวดิ่ง เรื่องของ torque มันจะทำให้พารามอเตอร์เหวี่ยงไปทางด้านขวานะครับ จินตนาการนะครับว่าหากร่มอยู่ในรูปทรงนี้แรงของการ torque ก็จะอยู่ในแนวนอน สิ่งที่เราเห็นอยู่ในวิดีโอนะครับก็คือนักบินเอนหลังค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างแนวของแรงแนวดิ่งและแนวนอน ตัวนักบินก็จะพบกับแรงบิดบางส่วนของแนวนอน และแรงบิดบางส่วนของแนวตั้งไปพร้อมๆกัน เป็นผลให้นักบินบิดในรูปแบบแบบนี้ทำให้แรงผลักของเครื่องหงายขึ้นไปข้างบนและบิดไปทางซ้าย ตัวเครื่องเลยจะพาตัวเข้าไปออกจากแนวในการไต่ระดับความสูง ในขณะที่ตัวร่มเหวี่ยงไปด้านขวาอย่างรุนแรง ที่ควรทำในทันทีในสถานการณ์นี้ก็คือผ่อนคันเร่ง ฉะนั้นจงรู้ว่ายิ่งคุณเอนหลังไปมากเท่าไหร่ แรง torque ของการเอนไปด้านข้างก็มากเท่านั้น